สวัสดีค่ะทุกคนเกดอะค่ะ มาถ่ายคลิปเสื้อผ้าเด็กที่ตลาดโรงเกลือบ่อยมาก แล้วก็มีคน request มาบ่อยมาก ล่าสุดอะค่ะเขาก็ส่งรูปมาให้เกดเลย แล้วบอกว่าช่วยตามหาเสื้อผ้าเด็กแบบนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ อุ้ย มีเยอะมากเลยค่ะ เมื่อกี้เกดก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์วนดู โอ้โห คุณคะ หาง่ายมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ไม่ได้พาดูทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามีอยู่ซอยหนึ่งที่เดินไปแล้ว ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ล็อกคอควาย งองู นี่ อยู่ตรงข้ามกับ ตำรวจท่องเที่ยวค่ะ จริงๆ เมื่อตอนกลางวันเกดมาขี่มอเตอร์ไซค์รอบหนึ่งแล้ว ร้านเปิดเต็มเลย อันนี้เขาปิดไปบ้างแล้วอะค่ะ นี่ ชุดแบบนี้เลยค่ะ ที่เขาอยากให้พามาดู เยอะมาก นี่ร้านใหญ่มากเลยนะคะ คือร้านทุกร้านใหญ่มากเลยทุกคน นี่ร้านนี้ ตอนแรกที่มาดูนะแขวนเต็มเลย ร้านนี้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เยอะมาก สี่ห้าหก ร้านโน้นค่ะ นี่ งองูสาม ตรงเนี้ยมีแค่นี้แหละ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ในซอยนี้ คอควายสอง คอควายสามค่ะ มองไปเห็นร้านหนึ่ง นั่นค่ะ ใหญ่มากเลย ตอนนี้สามโมงเย็น แต่ทำไมเขาถึงปิดร้านเร็วจังเลยก็ไม่รู้นะคะ หรือว่าเป็นเพราะว่า คือเขาก็บ่นกันว่าตั้งแต่โอไมครอนมาค่ะ ขายของไม่ดีกันเลยอะค่ะ เดี๋ยวเกดจะพาไปอีกซอยหนึ่งค่ะ คือ ทั้งถนนนะ มีแต่เสื้อผ้าเด็กแบบนี้ขายทั้งถนนเลยค่ะ แต่เหมือนร้านนี้เป็นร้านขายส่งร้านใหญ่เลยนะคะ เกดขอถามเขาดีกว่าว่า มีเบอร์โทรร้านไหม นี่ค่ะ เกดก็ได้เบอร์โทรร้านนี้มาแล้วนะคะ เจออยค่ะ ห้องที่หนึ่งตลาดโรงเกลือ อ๋อ งองูหนึ่งสองห้องที่หนึ่งค่ะ ตลาดโรงเกลือ ร้านเขาใหญ่มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้ที่ปิดผ้าใบนี้ก็ใช่นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ไงที่เขาอยากได้แบบนี้แหละ ที่นี่คือกองอำนวยการตลาดโรงเกลือหรือว่าไปรษณีย์นะคะ ตำรวจท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ แถบนี้อะค่ะ ร้านนี้ที่ปิดผ้าใบนี้ก็ใช่นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ไงที่เขาอยากได้แบบนี้แหละ ตรงนี้เป็นประตูที่สองนะคะ ทุกคน ประตูที่สองของตลาดโรงเกลือ เข้าประตูมาเลยค่ะ ร้านเสื้อผ้าเด็กร้านที่หนึ่งร้านที่สอง แล้วก็ เกดจะบอกว่า สองฝั่งเนี่ยค่ะ ซอยนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าเด็กทั้งหมดเลยค่ะ โน่นมองไปก็มีค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้ขายดีมากเลยค่ะ โอ้ยเขาส่งพัสดุกล่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนแรกเกดนึกว่าร้านนี้ไม่มีค่ะ แต่ว่า ข้างในอะ ข้างๆนี่ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ ร้านติดกันเลย นี่ค่ะ คือก็คือทั้งแถบอะ ซอยนี้ทั้งแถบอะค่ะ มีแต่เสื้อผ้าแนวนี้หมดเลยค่ะ ห้าสิบบาท นั่นค่ะ ร้านนั้น สงสัยชุดแบบนี้เขากำลังฮิตนะคะ ขายกันทุกร้านเลยค่ะ เมื่อตอนเที่ยงอะค่ะ เกดอะมาถึงโรงเกลือ แล้วเกดก็ นี่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยนี้ค่ะ ในซอยนี้ก็มีร้านใหญ่ๆเยอะมาก ร้านนั้นค่ะ แต่ว่าเล็กๆ เอ๊ะ เมื่อเช้า เอ๊ะ เมื่อตอนกลางวันนี้ ตอนเที่ยงอะค่ะ เกดขี่เข้ามาทุกร้านทุกร้านเลยนะคะ เขาปิดร้านไปไหนกันเร็วจัง ตอนนี้เขาบอกว่าชุดแบบนี้ขายดีมาก เขาก็เลยมีขายเยอะมากค่ะที่ตลาดโรงเกลือ ถ้าแกใส่ชุดแบบนี้บ้างจะสวยไหมคะ น่ารักดีเนาะ เกดอะขอเบอร์โทรเขาแล้ว มีไหมคะ
เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เอ่อสี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
เจ็ดสามเจ็ดสอง
เจ็ดสามเจ็ดสอง เบอร์นี้ มีไลน์ด้วยไหม
มีไลน์ด้วยจ้ะ
จ้ะ ขอบใจจ้ะ เกดก็ขอเบอร์ร้านนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแต่ชุดน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ๊ย ถ้าเขาขายได้เยอะๆอ่ะ เขาจะให้เกดสักชุดไหมนะ เมื่อวานที่เกดนั่งอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่อะค่ะ มีคนมาถามว่าคาเฟ่อเมซอนอยู่ตรงไหน นี่ค่ะคาเฟ่อเมซอน อยู่ล็อกกลางอะค่ะ ที่จะมีเซเว่นตรงเนี้ย เข้าไปก็จะเป็นเซเว่นค่ะ แล้วก็จากที่เกดถามเขาได้ความว่า เขาอะดูคลิปร้านขายเสื้อผ้าเด็ก แล้วเขาอยากได้ชุดที่ขายอยู่แถวแถวคาเฟ่อเมซอนเนี่ยค่ะ เขาก็เลยตามหา คาเฟ่อเมซอน แล้วเกดก็เลยถามเขาว่า ดูคลิปของเกดใช่ไหมคะ คือเขาก็เฮ้ยใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ดูคลิปของน้อง แล้วนี่เกดมองเข้าไปในซอยนี้ คือ ทุกร้านเลยค่ะ แต่วันนี้เขาปิดร้านเร็วอ่ะ อ๋อ นี่มีของผู้ใหญ่ อ๋อ นี่เป็นเสื้อกีฬา เขาบอกว่าอยากได้ชุดมิกกี้เมาส์อะค่ะ น่าจะเป็นร้านนี้นะคะ ร้านนี้เห็นไหมเกดมองเข้าไปมีมิกกี้เมาส์นั่นเลย น่าจะเป็นร้านนี้แหละ ที่เขาอยากได้ มีแต่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ค่ะ เกดรู้สึกว่าที่ตลาดโรงเกลือ เขารีบปิดร้านกันจังเลย ตอนเนี้ยสามโมงสี่สิบร้านปิดเยอะแล้วค่ะ เอ้ยหลบรถหน่อยนะเกดก็เลยคิดว่าเกด อ๋อเกดก็เลยคิดว่าเกดจบคลิปเลยดีกว่าค่ะ กลับบ้านบ้างดีกว่า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย